การใช้เราชนะจับจ่ายซื้อของกรณีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนละครึ่ง สวีดัสสวัสดีนะครับ อยู่กับผมตู่มาลุตอีกเช่นเคยนะครับ ช่องตู่เกโซกูนั่นเองนะฮะกับช่องที่มีข่าวนะครับ สาระดีๆ เอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอากันทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้โครงการเราชนะกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้ได้หรือยังครับ แล้วก็บวกกับคนละครึ่ง ใช้ได้หรือยัง แต่ก่อนอื่นเลยฮะ จะไปฟังรายละเอียดอย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะฮะ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแน่นอนฮะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ ไปตามรายละเอียดกันครับ ร้านค้ารายย่อยนะครับ ในชุมชนและตลาดต่างเข้าร่วมโครงการเราชนะ ประชาชนมีสิทธิ์จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะ ใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้างครับ ต่อเนื่องเลยนะฮะ กับคนละครึ่ง เริ่มใช้จ่ายผ่านบัตรกันอย่างคึกคักแล้วเขาบอกเริ่มใช้จริงๆได้ตั้งแต่วันที่ 5 แต่ว่าด้วยเขาบอกว่าวันที่ 5 อะไรนะ เน็ตล่มของธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะครับ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยโครงการเราชนะในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็บอกว่านะฮะบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักร้านค้าชุมชนตามตรอกซอยในหมู่บ้านต่างๆนะฮะต่างสมัครเข้าร่วม www เราชนะ .com กันอย่างต่อเนื่องนะฮะซึ่งโครงการนี้ต่อเนื่องมาจากโครงการคนละครึ่งนั่นเอง ซึ่งหลายร้านค้าได้ใช้กระดาษปากกาเขียนติดหน้าร้านว่าร้านนี้เข้าร่วมโครงการเราชนะ เช่น ที่ร้านโจ๊กรสเด็ดหน้าวัดเขื่อนขันนะฮะหมู่ 9 ตำบลอรัญขิกนะฮะ อำเภอเมืองพิษณุโลกนั่นเอง ที่ได้ร่วมโครงการคนละครึ่งมาตั้งแต่แรก ได้เขียนติดหน้าร้านว่า ร้านนี้ร่วมโครงการเราชนะ หรือที่ร้านค้าลุงอ่ำในซอยสามัคคีหมู่ 9 ก็ขึ้นป้ายตัวใหญ่หน้าร้านชัดเจนว่าร้านเราร่วมโครงการเราชนะ เช่นกันนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยดีกว่าฮะไปชมคลิปสั้นๆดีกว่านะฮะไปครับ
โจ๊กรสเด็ดเนี่ยใช้ได้
ตั้งแต่เขาเริ่มใช้มา คนเริ่มใช้ไหม
ก็ดีอะค่ะ ว่าเขาก็สามารถมาใช้เราได้อะ
อ่า
ใช้ได้ค่ะ ดีด้วย
อ่าฮะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันไหน
แต่วันที่5ค่ะแต่วันที่5มันล่มเน็ตล่มใช้ไม่ได้เริ่มใช้วันที่6ที่7เนี่ยใช้ได้แล้วค่ะมาใช้กันหลายคนแล้ว
ครับ อือฮึ
ค่ะโอเคค่ะ
อืมเขาใช้บัตรอะไร
บัตร สวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ
ครับ
ค่ะใช้ได้
อ่าฮะ
ค่ะ แต่ไอโครงการที่ว่าเราจะได้1,000เนี่ยมันจะไปวันที่ 18ค่ะ
18 อ่าฮะ
เนี่ยเลยเขาก็ใช้ร้านที่เนี่ย
อ๋อนี่นะ อือฮึ ใช้ตั้งแต่วันไหนแล้วเนี่ย
หนูเพิ่งมาใช้วันนี้วันแรกค่ะแต่ว่าใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 5แต่ระบบมันล่มก็เลยมาใช้วันนี้
ครับ อืม วันนี้ งวดแรกนี่ได้เงินเท่าไหร่
หนูได้700ค่ะ
700 บาท เป็นยังไงบ้างครับขอถามความรู้สึกหน่อยกับการใช้บัตร
ก็ดีค่ะลดภาระค่าครองชีพได้เยอะขอบคุณรัฐบาลนะคะ
อือฮึ ขอบคุณครับ
นั่นก็เป็นคลิปนะฮะ สั้นๆที่จากจังหวัดน่าจะพิษณุโลกนะครับในขณะที่ตลาดสดต่างๆในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกเช่นในตลาดเทศบาลเมืองหนึ่งหรือตลาดใต้หลายร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาตั้งแต่เริ่มต่างได้สมัครต่อเนื่องเลยนะฮะเข้าร่วมโครงการเราชนะและเริ่มมีการจับจ่ายใช้สอยจากประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปบ้างแล้ว ซึ่งผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยส่วนใหญ่นะฮะต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าในช่วงแรกที่โครงการเอาเราชนะเริ่มต้นเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในวันแรกนั้นระบบยังใช้การไม่ได้แต่ว่าในวันถัดมานะฮะก็เริ่มใช้การได้ผู้ที่มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เริ่มนำบัตรมาจับจ่ายใช้สอยซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคอาหารสำเร็จรูปซึ่งแต่ละคนได้สิทธิ์ไม่เท่ากันนะครับทำให้ยอดขายของร้านค้า ย่อยในชุมชนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าเมื่อผู้มีสิทธิ์ต่อเนื่องจากโครงการคนละครึ่งจะสามารถใช้สิทธิ์ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ได้หรือไม่ ซึ่งคาดว่าจะกระตุ้นยอดขายร้านค้าในชุมชนเพิ่มขึ้นมากอีกด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ชาวพิษณุโลกรายหนึ่งที่มาใช้บริการร้านโจ๊กรสเด็ดบอกว่า ได้เริ่มใช้บัตรวันแรกในวันนี้เริ่มทดลองใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะครับ สามารถใช้ได้อย่างสะดวกโยธินเลยทีเดียวไม่มีปัญหาช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดี ครับจริงๆก็ช่วยได้จริงๆนะแต่ว่าอย่าลืมนะฮะอันนี้มันก็คือเงินภาษีเราที่รัฐบาลมาให้เราเท่านั้นเองนะครับเอาภาษีเราที่เอาไปใช้ บอกตรงๆเลยไปซื้ออาวุธโดยใช้เหตุเอามาให้เรา อันนี้แค่เศษเสี้ยวนะครับได้กี่เดือน2 เดือน 3 เดือน อันนี้แค่เศษเสี้ยวนะครับแต่ใช้เป็นเงินสดไม่ได้แต่ก็โอเคครับสามารถไปซื้อนู่นซื้อนี่โดยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรชัยชนะเราชนะเป๋าตังคือโครงการมันเยอะมากอ่ะเดี๋ยวผมจำไม่ไหวจริงนะ นี่เห็นบอกจะมีแอปใหม่มาอีกแล้วโครงการใหม่อีกแล้วเดี๋ยวต้องติดตามกันว่าจะมีอะไรที่ชนะอีกแล้วฮะ ผมอยากเห็นประเทศไทยชนะคือประชาชนชนะจริงๆครับนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปง่ายๆสั้นๆนะครับนำข่าวเรื่องราวดีๆสำหรับในประเทศไทยที่กำลังคึกคักอยู่ตอนนี้ครับนั่นก็คือโครงการเราชนะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับซึ่งท่านจะไม่พลาดแน่นอนครับกับข่าวสารดีๆจากช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะคะหรือไม่จบก็ตามซึ่งก็ขอบคุณมากจริงๆครับสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ขอบคุณครับ